สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานพาเพลินรายการที่คุณเพลิดเพลินกับสายอีสานนะคะอยู่ในช่วงอีสานพาชิมพ่อพี่น้องบ่ต้องงงว่ามื้อนี้ดุจดิวขึ้นมาเวลานี้เนื่องจากว่าอยู่ใน costume ที่กำลังเตรียมสิอาบน้ำแต่ว่าความรู้สึกของท้องเนี่ยมันเรียกร้องว่ามึงต้องกิน อีหยังสักอย่างบ่จังซั่นแล้วนี่มันสิบ่สวงมันสิบ่ว่าก็เลยด้วยความที่ดุจดิวนี่ตอนเลิกงานไปนะตลาดน้ำวัชนันแล้วก็ซื้อแกงเห็ดมาใหม่พอมาสิมาสดแบบนู่นนี่นั่นแต่ก็ตอนนั้นก็เลยรู้สึกอิ่มแต่ว่าตอนนี้นั่น มันหิวเร็วๆพ่อพี่น้องค่ะก็เลยต้องมาตามคำเรียกร้องของ ท้องหองโกโก้แล้วมากินแกงเห็ดเหรอพ่อพี่น้องค่ะ
อันนี้เห็ดอะไร
เดี๋ยวกันนั้นเห็ดอย่างบัว แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะออรินจิหรือเปล่า จะเห็นอย่างหรอกพ่อเห็ดหลายอย่างร่วมกันนะเห็ดร่วมเห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดหีเห็ดแตด ซิมกัน อุ้ยแซ่บมากพ่อลองชิมไหม ซิมบอแซ่บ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 นี่โพหนามาเร็วๆ เอา
เอออร่อยอ่ะ
แซ่บเด้
อืม
เนี่ย มันเรียกว่าซุปเห็ด แกงเห็ดแบบแซ่บ
อร่อยอะ น้ำมันกินแต่น้
เห็ดก็อร่อยโอ้ยเส้นเด็ดประกอบเนี่ยร่วมกันพัวเนี่ยก็ได้เป็นสตังค์ เห็ดกับแซ่บ ใช่ปะ
ำอืม
แล้วบัดนี้พ่อพี่น้องค่ะมีหลายคนถามเขามามีคนถามเขามาหลายหลายว่าอันดุจดิวคะใส่บอกเคล็ดลับนะคะว่าเป็นยังกินดึกเลยคือบ่อ้วนดุจดิวเป็นแบบใดคือกินบ่อ้วนคะใส่บอกนะคะ มื้อนี้ก็สิมาบอกว่าเป็นหยังคือกินบ่อ้วนนะคะดุจดิวก็คือสิประมาณว่ามีโตซอยนะพ่อพี่น้องค่ะพ่อไปหยิบมาให้เลยแล้ว แต่เฮาก็ต้องมีการแบบว่านั่นนี่นู่น บริน่า the secret plus พ่อพี่น้องค่ะ แกะ เพิ่นเบิ่งข้างในมันเป็นแนวใด นี่บริน่า the secret plus พ่อพี่น้องค่ะก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยสิมี3แคปซูลเด้1กล่องมี3แคปซูลกินก้อนที่สิกินอาหารเนาะพอเนาะกินก้อนที่สิกินอาหารประมาณ30นาทีพ่อพี่น้องค่ะสำหรับตัวนี้นะกินแล้วก็คือว่ามันสีซอยในเรื่องของการกระชับรูปร่างพร้อมแบบสุขภาพดีพร้อมแบบว่าบ่ได้ผอมป่วยได้แต่ว่าผอมสวยเป็นอย่างว่าเจ๊ก็คือว่าตัวนี้แหละที่ว่า คุณวุ้นเส้นนะคะที่เป็นภรรยาของคุณชาคริตนะคะเพิ่นกินแล้วเพิ่นน้ำหนักลง12กิโลพ่อพี่น้องคะอันนี้ก็จะเป็นกล้องง่ายนั่นแหละกล้องง่ายอุ้ยนั่นความสะเก็ดคือเน่นเอาก้อนนี่นะพวกอะไรเอานั่นค่ะสิว่ามันยังเอาว่างลงนี่ถือแต่อันนี้ก็เพราะ สตบกับผัวสตีกับผัวกันย้อนนี่ล่ะแล้วเราพ่อพี่น้องขาก็มาบอกมา กาวบ่ต้องมาถามเนื้อบ่ได้ขายคือมาบอกซื่อๆเดี๋ยวละว่าตัวนี้มันซอยได้แล้วก็กองใหญ่นี่ก็คือว่าซิมี4ขวดสามารถซื้อเป็นของขวัญก็ได้แล้วก็ตัวนี้แถมครีมกระชับหน้าท้องสำหรับคนที่มีขี้โผก็จะหน้าท้องย่อยน่ะแล้วก็ใส่ตัวนี้ได้อันนี้ก็สมมติว่ามันหลายโพดกินบ่เบิดกันนี่แบ่งกับหมู่แล้วก็ซื้อกันใน4คนแล้วก็ซอยกันหารกล่องหนึ่งก็กินได้เดือนนึงนี่1มื้อกิน1เม็ด
อืม
นั่นแหละค่ะแล้วมันเลิศตรงที่ว่าเหมาะสำหรับคนที่บ่มีเวลาออกกำลังกายอย่างดุดดิวนี่บ่มีเวลาไปออกกำลังกายตัวนี้นะซอยได้นะคะก็คือว่าสำหรับคนที่บ่มีเวลาในการออกกำลังกายแต่สำหรับคนที่มีเวลาออกกำลังกายก็กินได้คือกันบ่เกี่ยงว่าแต่คุณอยากมีต้องการที่รูปร่างดีตัวนี้ซอยได้ซื้อได้ที่1อย่างว่า
หนึ่ง
1607 1607แต่ว่ารายละเอียดอื่นๆก็อ่านไล่เลยเบอร์โทรเบอร์อย่างเดี๋ยวเขียนมาให้กันแล้วกันนะคะโอเคพ่อเน้นต่อ
เน้นต่อ
เน้นต่อนะคะแกงเห็ดของเราก็ยังอยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะ
ขอซดน้ำหน่อยนะ น่าราดกับข้าวร้อน
แล้วแต่
ๆอืม
จะบอก
ซื้อมากี่บาท
30นั่นแหละค่ะนั่นแหละ นั่นแหละค่ะเด้อบอกแล้วเด้อว่าเป็นอย่างแบบรูปร่างก็จะแบบ พอเพียดูนี่ เอาคือปวดบ่ออกท่านนี่ห้าทีนี้ เนี่ย ละ
อืมภาษาไทย
ภาษาไทย นั่นแหละพอแล้ว
อืม
เพราะเจ้าสิอยากไล่
กินต่อ
อ่ะ คือหนึ่งว่าต่างๆ ก็สิจากมันไปก็ต้องซอย ซอยสาวเพิ่นไม่ลองฟังซอย ผู้สาวสำน้อยเพิ่นอยากพร้อมเพรียว บัดพ่อเหลียวไปเห็นผู้ชายยืนเหี่ยว อุ้ยกูต้องการพร้อมเพรียวจาก Verena The Secret Part อันนี้ก็ซอยสวัสดีค่ะ พ่อไม่เซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่
เขาบอกว่าพร้อมและผัวรักผัวหลง <laughs> นี่แหละผัวรักผัวหลงของแท้